ทีละ ผู้สาวกินก้อยเอ้ยตาย่านแท้ ว้าย สาวเฮ้ยพี่น้อง
ง่ายๆกินร้านประจำเรา
ผมไม่กินประจำเลยนี่
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้ สิมากิน อีหยังไปติดตามนะครับเด้อมาร้านประจำ ชื่อร้านสองพี่น้องเนาะมาร้านประจำอยู่ที่กาฬสินธุ์อยู่ครับพาน้องเบียร์มา หาคุณหมอครับคุณหมอนัด สั่งแล้วครับรายการอาหารสั่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อ
อืม
กินกันข้างใน ข้างล่างเด้อ ปลาไปเด้อนี่ ปลาไปครับกับข้าวแม่ห่อไห้ สองเจ็ดหนึ่งนี่บ่พี่ อืม อันนี้ยังนี่พี่น้องหูบ่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเบิ่งเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สิว่ากันเพราะนั่นบ่แม่นนะครับเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันเอา โอ้โห
อะไร
ของแซ่บเด้อนี่ ของแซ่บนะจ๊ะพี่น้องของแซ่บจ้า บ่เป็นหญิงเป็ดเด้อจ้า ของแซ่บ
อะไร
มาพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเบิ่งอีหยังนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเต้นไปเบิดล่ะ กุ้งเต้นนะพี่น้องเด้อนี่ อ่ะนี่แหละพี่น้องมาเลย เบิ่งซิมเบิ่งเป็นยังไง เดี๋ยวยังไงตุ้ยมีบักกอกมาบ้านนี่บักกอกความเอ้ยพี่น้อง อ่ะพี่น้องมาเบิ่งกินน้ำกันครับ อือหือ อืม อร่อยมากเลยอ้วน แซ่บพี่น้องบุญเพื่อจะกินเต้นออกบ่ล่ะ อืม โอ้อ้วนเพื่อจะกิน
<laughs>
เต้นเมื่อไหร่มั้งเนี่ย
เอางุ้มไปงุ้มไป
เอาพี่น้องมาเบิ่งผู้สาวกินก้อย
ก้อยขมจ้าพี่น้องจ๋า อืม
สาวเบียร์กินก้อยพี่น้อง
โอ้ย จะแสบแห้งจ้ะพี่น้อง
อืม โอ้ย สาวบ่อายผู้ชายนั่งอยู่หน้าๆนี่
อืม
ไอ้ผู้ชายได้เป็นหยังโอ้ยร้านสองพี่น้องเลยพี่น้องเด้อ
อืม
อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์เลยแซ่บแซ่บแซ่บผมเพิ่งกินประจำเลยพี่น้อง
อร่อย
ที่ละ
อืม
กินก้อยกุ้งในที่ละวัน
กุ้งเต้น
อืม
อืม กุ้งโดดดีดง
สาย สดดีครับผมกุ้งโดดดีดง
อืม
<laughs> มาดีดงน้ำกันนะครับเด้อเนี่ยน้องเบียร์เอาเลยครับเอาเลยสดไป
อืม
อือหือ
อืม
แซ่บครับแซ่บมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยนี่มึงเนี่ยตำบักหุ่งโอ้มึงเนี่ยพี่น้องคุณนะ
อืม ปลาเผา
มึงพี่น้องโอ้ย
ทุกคน
คุณนะปลาเผา
เนื้อแบบ
ลองเบิ้งกำยักกลุ่มพันลองเบิ้ง <laughs> อุ้ยเป็นแผ่นแล้วพี่น้อง
หวานๆเลยค่ะพี่น้อง
สุดยอดเลยมึงเนี่ยพี่น้อง
อื ม นี่เบียร์มากิน
ใส่น้ำจิ้มหน่อยจ้าใส่น้ำจิ้มหน่อยจ้าโอเค
น้ำจิ้มนี้ น้ำจิ้มถั่ว
ถั่วตัดเนาะ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยว่ากินผักให้เพิ่นเบิ่งในผักก็มีนั่นน่ะเอายาวผักไปน้องเบียร์เอาผักผักสดๆเลยนะครับผักก็สดนะพี่น้องอ่ะน้องเบียร์เอาแล้วน้องเบียร์เอาแล้วห่อแล้วครับห่อแล้ววันนี้เริ่มห่อแล้วครับนี่จัดๆเลยห่อครับห่อนี่เลยอ่ะเอ้ยบ่รอแล้วครับใส่เลยครับผู้ป่วยกินแซ่บๆผู้ป่วยยังมากินแซ่บแท้โอ้นี่พี่น้องสุดท้ายครับทิมบ่ได้คือข้าวเหนียวครับผมก้อยเติมอีกครับผม
อืม อร่อยค่ะ ห่อไปเลย อีกจะคำนะแบบ
อือหือ
อื้อฮือ
ทีละผู้สาวกินก้อยเอ้ยตาย่านแท้ว้ายสาวเฮ้ยพี่น้องมากินน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องพวกในผู้สาวกินก้อยมึงเนี่ยเว้ยตาย่านแท้
อืม
พอกันที่แรกเป็นตะแลนนี้แหละเนาะวันนี้เนาะ <laughs> ได้ย้อนมาได้ย้อนแต่มาเพ้อตอนเฒ่า <laughs> พี่น้องผมลำลำพี่น้องผมลำครับกินน้ำกันครับ ครับ อืม ยอดเลย อืม จำเกลือเท่ากันเนี่ยแซ่บ เข้มมันยังมันเนี่ย <laughs> อืม เบิ่งเด้อ เอาหยังใส่นออ้วน ดีบ่ วาย สุดยอดไหมพี่น้องสุดยอดครับ อืม อืม
โอ้ย กินเป็นตาแซ่บแท้
ของแซ่บเนาะ
อืม
ครับ